รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็นทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมาพูดถึง The Best Team of Super Robot War by เกาลัดเองค่ะ ประมวลจากการเล่น Super Robot Wars ทั้งหมดนะคะ ถึงการเล่นของเกาลัดเนี่ยจะเล่นทุกตัว แต่เกาลัดเนี่ยก็จะเลือกตัวที่เล่นแล้วรู้สึกเล่นง่าย ประทับใจและมีประโยชน์คุ้มค่าที่สุด ในแต่ละภาคมารวมกันในการจัดทีมครั้งนี้ จะเป็นการแบ่งออกเป็น 3 แถวนะคะ ในการตั้งขบวนเข้าสู้นะจ๊ะ Front Row ตัวล่อเป้าและเน้นการโจมตี เซอร์บาย Super Robot Wars 4ตัวเล็กสเปคโตพลิ้วจัดแถมเอาคืนอย่างหนัก ส่งไปแทงได้เลยค่ะ ถ้าใส่จิตเพิ่มความแม่น ลดความแม่นศัตรู โอ้โห ยืนคุยกับศัตรูได้ทั้งวันเลยค่ะ ไดบัสเตอร์ซูเปอร์โรบอทวอร์แซด ตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นเหมือนตัวบั๊กในเกมนะคะ ตอนแรกเนี่ย โอ้โห หุ่นแบบง่อยมากนะคะ หุ่นง่อยๆเติม EN พอหลุดออกมาเป็น Android สาวนะคะ โอ้โห ทีนี้ความน่ากลัวบังเกิดค่ะ ยังมีร่างหุ่นยักษ์อีกด้วย ชินเกตเตอร์ Super Robot Wars ทุกภาคค่ะ บอกเลยนะคะว่าแม้เขาจะหลบไม่เก่งนะคะ แต่เชื่อเรื่อง damage ได้ค่ะ เอาไว้ตีพวกตัว map หรือบอสที่เข้ามาใกล้ๆได้ค่ะ EVA 01 Super Robot Wars ทุกภาค AT Field นะคะ มีประโยชน์มากนะคะ ใช้สวนศัตรูได้ทุกตัว แค่ระวัง กับบอสเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวคลั่งขึ้นมานะ <laughs> ว้าวุ่นนะคะ Middle Row ตัวเชื่อมเกมให้เปลี่ยนแกนการเล่นค่ะ เมตัส Super Robot Wars ทุกภาคค่ะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้สำหรับเกาลัดเนี่ยเรียกว่าเป็นหัวใจของทีมเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวประคองเกมที่ดีที่สุด แถมสามารถเอานักบินกันดั้มทุกคนเนี่ยมาขับได้ด้วย นอกจากหน้าที่จะเติม HP เติม EN ให้เพื่อนๆแล้วนะคะ ยังให้เขาขับและเป็นแหล่งฟาร์มเวลให้กับนักบินอีกด้วยค่ะ เทสึจิน 28 Super Robot Wars Z เป็นเหมือนฐานเติมพลังสำรองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นการช่วยโจมตีได้ในเวลาว่าง ซึ่งแต่ละท่าเนี่ยจัดว่าตุ้มต้ามพอตัวเลยค่ะ
俺は本気ですよ。
เซต้ากันดั้ม Super Robot Wars ทุกภาคนะคะ
タイ、い や
ยกเว้นภาค 30บอกเลยนะคะว่าคามิลเนี่ยคือนักบินที่ดีเรียกว่าที่สุดของเกม
そう簡単にやらせはしない。
คือเราเนี่ยเห็นหน้าคามิลเราเชื่อใจเขาได้เลยนะคะ
これで決めてやる。
แต่ในภาค 30 เนี่ยเขาโดน nerf ลงไปนิดนึง
ここまでと。一時撤退する。
นูกันดั้ม Super Robot Wars ทุกภาค ฟินฟันเนลคืออาวุธหลักที่ดีนะคะในการโจมตีเรียกว่าเลือกล็อกเป้าหมายได้ทั้งไกลแบบตอดฟรีและใกล้แบบหลบได้นะคะ เพราะอามูโดเนี่ยบอกได้เลยว่าผิวในระดับหนึ่งเลยค่ะ ทั้งนูและเซตาควรวางไว้ในตำแหน่งปีกทั้งสองข้างนะคะ เพื่อเพิ่มขอบเขตในการโจมตีของทีมนั่นเอง
しまった、ここまで。
ลาสโล ฝ่ายสนับสนุน ไซบัตเตอร์ Super Robot Wars โจมตีฟันเนลแมวเหมียวนะคะ มีระยะที่ดีอยู่ การเดินเร็วเนี่ยทำให้เติมเกมจากด้านหลังเนี่ยไปด้านหน้าได้อย่างสะดวก แล้วอัดไซแฟลชตอดพลังศัตรูได้ดีค่ะ วิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยบอกได้เลยว่าดีนักแล อควอเรียน Super Robot Wars Z ก็มีท่าโจมตีนะคะที่มีระยะไกลที่สุดแล้วนะ เท่าที่เคยพบเจอมา 13 ช่องอ่ะเพื่อนๆ คือเรียกได้ว่ายิงสุดจอตีฟรีทุกดอก อิคารุกะ Super Robot Wars 30
敵ボスとの一騎打ち、
บอกเลยนะคะเนี่ยคือยูนิตที่ดีที่สุดเท่าที่ Super Robot Wars จะมีก็ได้นะคะ
祭りの花ですね。カルガの力を見 せる時です。
คือมันใช้งานง่าย
全力全開でいきましょう。
ถึก พริ้ว ใกล้ไกล ได้หมด ใช้ได้ทุกสถานการณ์ สามารถทั้งเติมเกมตัดเกมชงเองเล่นเองก็ยังได้เลยค่ะ
それそれそれ。さあ、フィナーレです。大輪を咲かせましょう。イカルガ突撃。
บอสโบลอด Super Robot Wars ทุกภาค เพื่อนๆเห็นชื่อก็อาจจะขำกันนะคะ แต่บอกเลยว่าขาดไม่ได้นะ เพราะนี่คือตัวเอสของเกาลัดเลยนะ เพราะมันเอาไว้เติม EN ให้ทุกยูนิตที่บินผ่านมาแบบไม่เสีย turn ทำให้เกมเนี่ยมันเร็วขึ้น แล้วฉุกเฉินเนี่ยเขาสามารถที่จะระเบิดตัวเองใส่หน้าบอสได้ด้วย แถมภาคหลังๆนะคะ เมื่อมีจิตแม่น 100% เพิ่มเข้ามานะ จะบอกว่าโหมด super special นี่ต่อยบอสตายได้นะเพื่อนๆ
の離脱を確認。
ยานแม่เกาลัดก็เลือกไดสตักเกอร์จากภาค 30 นะคะ
エネルギー充填100%。
เพราะว่ามันเป็นยานแม่ที่น่าจะเก่งและทรงพลังที่สุดแล้วว่าทีมในใจ Super Robot Wars ของเพื่อนๆนะคะ เป็นแบบไหนตรงกับของเกาลัดหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ